อ้าวสวัสดีครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ในคลิปที่สี่นี่พี่แป๊กจะมาเฉลยการบ้านนะครับ ที่ฝากไว้ในหน้าที่แปดนะ ฝากไว้ในหน้าที่แปดนะครับ โอเค อ่ะ ข้อแรกวิทยาศาสตร์คืออะไรครับ ตอบอะไรฮะ ความรู้ที่พิสูจน์ได้ว่าถูกต้องหรือเป็นความจริงครับ อ่า ถูกต้องครับ พิสูจน์ได้แล้วจริงก็ถูกครับเป็นวิทยาศาสตร์ ข้อนี้ตอบถูกทุกข้อเลยครับ เพราะทั้งหมดนี้คือความหมายถูกหมดเลยเพียงแต่ใช้คำพูดที่แตกต่างกันเท่านั้นเองบางคนบอกว่าได้จุดจุดนี้อะไรครับเอามันเอามาหลอกลูกอย่างนั้นนะอย่าไปใส่ใจมันมากนะครับ ให้กากบาทข้อที่ถูกเป็นหลัก นะครับ ไว้ก็ไปกับไปกากบาทเอาตรงต้องจริงต้องกากบาทที่ตัวตัวนี้นะ ตัวงองูนะ ลบหน่อยลบหน่อย ไอ้ข้างหน้าไม่เกี่ยวนะครับ กากบาทผิดที่ อันนี้ก็กากบาทที่กอไก่เอาละเป็นที่รู้กันนะครับ ข้อถัดมาครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการสังเกต สังเกตตั้งปัญหาตั้งสมมติฐานอะไรพวกนี้เขาเรียกว่า วิธีการทางวิทยาศาสตร์ครับผม เขาเรียกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์ โอเคนะ ผ่านนะครับ ต่อมา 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 หน้าที่เก้าครับ อะไร ดูนี่ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นตอนใดนำไปสู่การสรุป ก็คือตั้งสมมติฐานครับ ลูกต้องไปเรียงเลยแหละไปท่องให้ได้มันมีอะไรบ้างอะเริ่มต้นอะ ก่อนสรุปก็ต้องตั้งสมมติฐานก่อนใช่ไหมมันมีอะไรบ้างอะต้องไปจำให้ได้แหละมีสังเกตตั้งปัญหาอะไรพวกเนี้ยก่อนสรุปมันจะต้องตั้งสมมติฐานก่อน นะครับ แล้วก็ทดลองใช่ไหม คือมันจะเริ่มจากสังอะไร สังเกต แล้วก็ตั้งปัญหา จำได้ใช่ไหม สังเกตตั้งปัญหาเสร็จแล้วก็ตั้งสมมุติฐาน ใช่ไหมแล้วก็อะไร ทดอะไรทดลอง ทดลองแล้วอะไรสรุป โอเคไหม นะครับ ต่อมา ข้อที่สี่ข้อใดไม่ใช่ประสาทสัมผัสทั้งห้าครับ ประสาทสัมผัสมีตาดูหูฟังจมูกดมลิ้นรับรสผิวหนังสัมผัส ปากไม่เกี่ยวครับ มีตาจดด้วยนะ หู จมูก ลิ้น ผิวหนัง ปากไม่มีครับ ประสาทสัมผัสทั้งห้า ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือไม่ใช่พวกไม่ใช่ตัวนี้ครับ ไม่ใช่ห้าตัวนี้ก็คือการแก้ปัญหาครับ ไม่มี สมมติฐานมีไหมมี ทดลองมีไหมมี สรุปผลมีไหมมีครับ นะครับ ข้อหก สมมุติฐานทางวิทยาศาสตร์จะเปลี่ยนได้หรือไม่ครับ จะเปลี่ยนเป็นทฤษฎีได้เมื่อไหร่ครับ เมื่อสามารถอธิบายได้กว้างขวาง นะครับ ทฤษฎีก็คือ ทฤษฎีคือสมมุติฐานที่สามารถอธิบายสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีข้อแย้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อเจ็ด การสังเกตของนักวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดสิ่งใดเป็นอันดับแรกก็เกิดปัญหาสิครับ สังเกตแล้วตามด้วยปัญหาที่ครูแบ็กจดให้ในข้อที่สามอะ สังเกตแล้วตามด้วยปัญหา นะครับ นี่ข้อที่เจ็ด ต่อไป หน้าสิบข้อที่แปดครับ ในการอันนี้ออกข้อสอบบ่อยครับ หากผลการทดลองเนี่ยไม่สอดคล้องกับสมมติฐาน สมมติฐานคือคาดคะเนคำตอบครับ พูดง่ายๆลูกตั้งสมมติฐานแล้วมันผิดอ่ะ ทำการทดลองมาแล้วอ้าวชิบหายที่กูเดาคำตอบไว้แม่งผิดว่ะอะไรเงี้ยพูดแบบภาษาเพื่อนนะ นะครับ เลยถามเพื่อนว่าเอาทำยังไงกันดีวะพวกมึง ลาออกจากโรงเรียนดีกว่าไหมไม่จำเป็นครับ เปลี่ยนสมมติฐานก็พอ แล้วไปทดลองใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่พอเปลี่ยนแล้วไม่ทดลองแล้วไม่ได้นะ เช่นลูกเคยคาดคะเนคำตอบไปว่า แมว ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของนกฮูกแบบนี้ พอลูกไปทำการทดลองเสร็จอ้าวไม่เกี่ยวกันนี่วาอย่างเงี้ยเออลูกก็ตั้งสมมติฐานใหม่ว่าแมว นะครับไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิตต่อของนกฮูกแล้วไปทดลองอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาข้อเก้า ข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะของเจตคติครับเจตคติก็คือนิสัยใจคอครับ ของนักวิทยาศาสตร์ เจตคติที่ดีต้องเป็นคนมีเหตุผลไหมต้องครับ เป็นคนเสือกๆหน่อยไหมใช่ครับนักวิทยาศาสตร์ต้องเสือกนิดๆนะ ละเอียดรอบคอบครับวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ขี้สงสารได้ไหมไม่ได้ครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะใจร้ายไม่ระกรรมนะครับเช่นลูกทำการทดลองเรื่องกบแบบนี้สมมตินะ จะดูศึกษาเกี่ยวกับการย่อยอาหารของกบก็ต้องผ่าท้องกบหน่อยอะไรเงี้ยไม่กล้าสงสารไม่อยากให้ฆ่ามันไม่อยากให้มันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับขี้สงสารไม่ได้มากนะครับ ข้อสิบ ความหมายวิทยาศาสตร์คืออะไรครับนี่ฮะ หาความรู้อย่างเป็นระเบียบแบบแผนมีขั้นตอนครับ นะครับมีขั้นมีตอนครับ มีเหตุผล ข้อสิบเอ็ด การตั้งปัญหายึดหลักการใดครับต้องยึดตามความเป็นจริงครับ นะครับตั้งคำถามต้องตั้งตามความเป็นจริงนะครับ สิบสองเหตุใดจึงต้องทดลองซ้ำหลายๆครั้งเพื่อให้มันน่าเชื่อถือครับซ้ำหลายๆครั้งเพื่อน่าเชื่อถือ ทำครั้งเดียวแล้วบอกชาวบ้านเลยแหมใครเขาจะเชื่อถูกไหมครับ โอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับหน้าที่สิบสวัสดี